แนะนำนวัตกรรมรักษาผมร่วงผมบาง ด้วยการใช้ เข็มพลังงานคลื่นวิทยุ Sylfirm X Plus ร่วมกับการใช้ Exosome Therapy สวัสดีครับปรุษครับ การใช้ตัวของ Fractional Microneedle RF นะครับ ในที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือตัวของ Sylfirm X Plus นะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยในฝั่งของทางอเมริกายุโรปต่างๆนะครับ จุดเด่นของเขาคือการใช้ Fractional Microneedle RF เนี่ยนะครับ ร่วมกับการใช้ Exosome หรือว่าสมัยก่อนก็อาจจะใช้เป็นพวกเกล็ดเลือดเข้มข้นหรือ PRP PRF นะครับจะการใช้ Fractional Microneedle RF เนี่ยครับจะหนึ่งคือจะช่วยเปิดผิวด้านบนนะครับ เพื่อตัวยาเนี่ยจะสามารถซึมลงไปได้อย่างทั่วถึงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพลังงานของคลื่นวิทยุเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้เกิด การ เพิ่มขึ้นการงอกของเส้นผม ด้วยกระบวนการเกี่ยวกับการซ่อมแซมของแผลนะครับ wound healing process การเพิ่มขึ้นของเส้นเลือดที่มาเลี้ยงเส้นผม ช่วยให้เส้นผมที่บางเนี่ย ขนาดเล็กกลับมาเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ และช่วยให้ความหนาแน่นของเส้นผมมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย ลักษณะจุดเด่นของเขาคือจะไม่ทำลายพวกรากผมข้างบนนะครับ โดยตัว เทคนิคการใช้อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราใช้ตัว fractional microneedle RF นะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยตัว R needle เนี่ยมันก็กระตุ้นการงอกของเส้นผมระดับหนึ่งละ อันที่ 2 คือการใช้พลังงานของคลื่นวิทยุเนี่ยมันก็จะไปช่วยเสริมประสิทธิภาพการ งอกของเส้นผมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว exosome นะครับ ซึ่งตัว exosome เนี่ยจะเป็นตัว ที่ช่วยเป็นตัวที่คล้ายๆกับ สเต็มเซลล์สร้างขึ้นจะเป็นถุงที่บรรจุ growth factor RNA อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเข้มข้นกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะลงไปช่วย กระตุ้นในเซลล์รากผม เพื่อให้ดูแลภาวะผมร่วงผมบางได้ดีมากเลย ซึ่งเทคนิคเนี้ยทางอเมริกานะครับ ยุโรปเนี่ยใช้เยอะมากเลยนะครับ อันนั้นเนี่ยหมอว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ การใช้ fractional microneedle RF เนี่ยก็มีการศึกษาละพบว่าช่วยในการเพิ่มขึ้นของเส้นผมช่วยดูแลภาวะผมร่วงผมบางได้นะครับ เหมือนในคลิปเนี่ยก็คือจะใช้ตัว Sylfirm X เนี่ยนะครับจะปล่อยเข็ม ลงไปในความลึกที่ไม่ได้มากนะครับ ไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องแปะยาชา อาจจะใช้ตัว vibrator หรือว่าลมเย็นช่วยนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยพลังงานลงไปในหนังศีรษะเพื่อกระตุ้นการงอกของเส้นผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว exosome ซึ่งจะเป็น ที่สเต็มเซลล์ขึ้นเป็นเหมือนถุงที่มี growth factor microRNA นะครับ โปรตีนอะไรต่างๆมากมายเลย ซึ่งจะช่วย ในการลงหนึ่งมันจะลงไปผ่านช่องที่เราใช้เข็มในการเจาะใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย ฟังดูจะน่ากลัวนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นการเพิ่มการดูดซึมนั่นเองนะครับ และเขาอาจจะมีใช้ microneedling คือพวก roller dermapen อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้ ตัว exosome ซึ่งมันจะลงไป กระตุ้นการงอกของเส้นผม ไม่ว่าจะออกฤทธิ์ ที่สเต็มเซลล์ของเส้นผม หรือว่าพวกกลุ่ม bulge ตัว matrix อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย เสริมประสิทธิภาพกันได้ดีมากนะครับ มีการใช้ในต่างประเทศค่อนข้างเยอะโดยฝั่งของอเมริกา ลอง search Sylfirm X กับผม alopecia นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการใช้ในต่างประเทศนะครับ จะเป็นการใช้ Sylfirm X นะครับในการรักษาเพาะผมบางได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลักษณะเนี่ยคือการใช้ Sylfirm X เลยนะครับ แล้วก็จะมีการทาตัว Exosome ตามลงไปด้วยนะครับ เพื่อเสริมประสิทธิภาพ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เนี่ยก็จะเป็นการทาตัว Exosome ซึ่งบอกว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า เป็นนวัตกรรมใหม่ ไม่ได้มี downtime ไม่ต้องพัก และผลค่อนข้างได้ผลดีเลยนะครับ อันนี้ก็ มาแชร์ข้อมูลกันนะใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยนะครับ ขอบคุณมากครับ